ตัวครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ ครับลูกขึ้นเป็นแม่มันครับ
แม่ครับ
ผู้ใดจับได้ก็ได้ไปเลี้ยงบ่ครับ
ครับผม
โดนปานใดครับ
ออกลูกอีก
จนว่าเอาอีก
โอ้ออกลูกอีกเขาก็ดิ
เอาลูกเปลี่ยนให้ผู้ใหม่
ครับเอาลูกให้เพิ่น
แม่
ครับผม
เอาลูกให้ผู้เลี้ยง
เอาลูกให้ผู้เลี้ยงเอาลูกให้ผู้เลี้ยงเอาแม่มันต่อไป
เอาแม่มันมาจับต่อไปอีก
แม่
เดี๋ยวนี้จะมีจักตัวเหรอครับของเฮานี่ครับผม
มี10งัว5กล้วย
ครับผมเอาวันนี้สิพาผมไปเบิ่งแม่มันเป็นบ่ครับ
ครับผม
เอาเชิญเลยครับตาเชิญเลยครับผม
มานี่
โอ้กล้วยงามตัวนี้ โอ้ ครับผม
ครับผู้เดียวที่สองครับ
ครับตายังไปจับเด็กครับ โอ้คืองามแต่ว่ากล้วยไหม
แม่ม้วนจกไปกัน
ตัวนี้บ่ครับ โอ้ ครับ โอ้ยครัวงาม ตาให้มันย่างกันเลยครับ ครับ ยังก็ครับเอิ้น
กล้วยนิโก้
กล้วยนิโก้เนาะครับโอ้ครับเขาตาเขาไปขายลูกมันเนี่ยลายมันในตา
แจกอันนั้นนะครับสมมติว่าจังซี่กับหมื่นกว่า20,000ไป
โอ้ปีละหมื่น20,000แบบนี้เนาะตอนเที่ยงเดือนเนาะครับผม
แต่ตัวนี้30,000เพิ่นบ่ขาย
โอ้
แม่มัน30,000บ่ได้เด้อ
แม่มันนี่แม่30,000ท่านได้ขายเนาะ ครับนี่เป็นกำลังใจของชาวบ้านเนาะครับเนาะเพิ่นที่ทำความคมดีเนาะครับทางรัฐเป็นให้เฮ็ดให้เฮาเนาะ ครับผม
แม่ของอัน